สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาช่วย พ่อควานนะคะ ตัดหญ้า เราก็มาแบกเนาะ เครื่องตัดหญ้านี้ เหมือนจะยากกว่ามีดตัดนะคะ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือมันได้เอา เศษกิ่งออกหมดนะคะ เพิ่งได้หอบเดียว หญ้ามันไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า ช่วงนั้นที่ที่ฝนตกบ่อยๆนะคะ น้ำมันท่วมนะคะ ตรงนี้ ก็เลยไม่กล้าตัดนะคะ ถ้าตัดปุ๊บ มันก็จะแห้งตายไปเลย มันไม่ขึ้นตอใหม่นะคะ ก็เลยต้องปล่อยทิ้งไว้แล้วทีนี้พอน้ำลดแล้วเรามาตัดก็อย่างที่เห็นนะคะ แม่ๆ หญ้าเขาก็จะเลื้อยไม่สวยนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าหญ้า แปลงนี้นะคะ สองสาวกินแบบไม่เหลือเลยนะคะ เหลือไว้แค่เพียงพวกเศษแห้งๆมัน แต่ว่าลำต้นอ่ะเขากินไม่เหลือเลยนะคะ ถึงแม้หญ้าของเราจะไม่ไม่สวยหน้าตาไม่สวย แต่ว่า คิดว่าสองสาวน่าจะอร่อยนะคะ เพราะว่า ไม่เหลือเศษเลยนะคะ เหลือแค่พวกเศษแห้งๆมันเนาะแต่ถ้าเป็นแปลงบางแปลง ถึงแม้ต้นจะสวย ในสายตาเราเนาะแต่พอเอาให้ช้างกินเขาจะเหลือโคนต้นไว้เยอะมาก เขาจะกินแค่ยอดมันนะคะ แต่ว่าแปลงนี้นะคะ แม่ควานสังเกตเห็นว่าสองสาวเขากินไม่เหลือเลยนะคะ ก็น่าจะน่าจะเกี่ยวกับว่าเออ มัน มันอยู่ในที่โล่งไม่ได้อยู่ในร่มไม้ แล้วก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนนะคะ อาจจะ ไม่มีกลิ่นอะไรเจือปนเนาะ ว่าอยู่ตามบ้านอย่างเงี้ย มันก็จะมี กลิ่นแบบเหมือน เป็ดไก่อะไรอย่างงี้เนาะแม่แม่ ส่วนมากช้างเขาจะชอบกินแบบ แปลงที่มันอยู่ เอ่อโล่งๆประมาณนี้นะคะนี่บรรยากาศ แปลง อยู่ใกล้ทุ่งนานะคะ อยู่กับธรรมชาติ แปลงตรงนี้เราจะตัดทีหลังเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นใหม่นะคะอันนี้ อันนี้คือตอเก่าที่เราตัดเหลือไว้ เพราะว่าช่วงนั้นน้ำท่วมนะคะ ก็เลยไม่กล้าตัดหมด มันต้องใช้เครื่องตัดหญ้ามาเนาะเพราะว่า เอ่อ หญ้าก็อย่างที่แม่ๆเห็นเลยนะคะหญ้ามันเลื้อยเราต้องมาตัดต่อทิ้งนะคะ นี่นะคะเศษต่อก็จะเหลือเยอะแล้วก็ได้คลุมหน้าดินด้วยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำที่มันขังนี่คือน้ำฝนตกวันนั้นใช่ไหมชิด หรือใครเปิดน้ำมาใส่นี่ ฝนตกเนาะ คงไม่มีใครเขาเปิดน้ำมาใส่แปลงให้เราหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าตอนที่แม่ควานมาอยู่แรกๆเลยนะคะ มาอยู่สุรินทร์แรกๆเลยเนาะ ก็ ลงทุนนะคะ สูบน้ำ เดี๋ยวแม่ควานพาไปดู เออ นี่นะคะ ลง ลงทุนจ้างรถเครื่องสูบน้ำนะคะ มาจากนู่นค่ะแม่แม่นู่นคลองอยู่ตรงนู้น ย้อนแสง นู่นนะคะ เห็นคลองหรือเปล่าอยู่นู่นนะคะนู่นตรงต้นยูคาเยอะๆค่ะแม่แม่ ก็ ต้องจ้างเขามาเนาะเพราะว่ามันแรงมากจริงๆนะคะ ตอน เอ่อ เดือนนั้นที่แม่ควานกลับมาใหม่ๆนะคะ ก็ต้องมาดูแลฟื้นฟูแปลงหญ้าใหม่นะคะนี่ ต้อง ใช้สายสูบมานะคะลัดทุ่งนามาตามนี้ตามนี้แล้วก็ขึ้นมาบนเนินนะคะ แปลงหญ้าตรงนี้มันจะเป็นบนเนินเนาะ ก็ขึ้นมานะคะอุ้ยทรหดอดทนมากต้องมาเฝ้านะคะ มาเฝ้าน้ำกลัวน้ำอ่ะมันรั่วไหลไปลง ไปทุ่งนาเพราะว่าทุ่งนามันเป็นที่ต่ำแม่ควานก็ต้องมาขุดนะคะ ขุดดินกั้นน้ำไว้นะคะ เพื่อที่เราจะสูบน้ำคลองมาใส่ตรงนี้นะคะ ก็ กว่าจะได้หญ้าให้น้องช้างทานนะคะ ก็ไม่ เอ่อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ จ้างเครื่องดูดน้ำวันนั้นน่าจะเป็นสองคืนนะคะแม่ๆดูดสองคืนนะคะ ดูดมาใส่แปลงหญ้า แต่เมื่อวานก่อนฝนตกหรือเปล่า ฝนตกน่าจะเป็นน้ำฝนตกนี่แหละ มันมาค้างอยู่นะคะนี่ ก็ได้ชุ่มฉ่ำเนาะแม่ควานก็หว่านปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ ที่ต้นเล็กๆนี่คือโดนน้ำท่วมนะคะ พอตกหนักก็ดินตรงนี้เขาจะอมน้ำนะคะแม่ๆเวลาแล้งก็แล้งมาก เวลา ท่วมก็ท่วมมากก็เพื่อน นี่นะคะ เห็นไหมฝนตกสามวัน มีน้ำขัง นี่นะคะ ฝนตกสามวันมีน้ำขังนะคะ อันนี้คือโดนน้ำท่วมนะคะ นี่แม่ควานก็จะมาเคลียร์ให้ ตัดให้ช้างกินให้หมด แล้วก็เตรียมรับต่อสองต่อสามต่อเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปช่วยควานชิดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ